สบายดีสบายดีสาวบุญเปียงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของสาวบุญเปียงสาวลาวมาพบมาพบกับสาวบุญเปียงในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาหาสาวโสดอีกแล้วทุกคนเลยโดยซึ่งว่าเป็นสาวโสดรุ่นใหญ่เนาะคือทางเฮานี่ก็ได้เบิดเนาะบ่ว่าจะเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่หรือว่ารุ่นใดๆก็เฮาก็สามารถแล้วก็สามารถเป็นสื่อให้ได้แล้วก็ยินดีเนาะทุกคนยินดีที่จะเป็นสื่อให้ระหว่างคนสองคนระหว่างคนสองฝ่ายเนาะให้เขาจะได้ให้เขาจะได้มามักหักกันนั่นแหละทุกคนเลยโดยถ้าเฮ็ดให้เพิ่นได้หักมักกันอ่าได้เป็นคือสิว่าแล้วก็เพิ่นมีมีเนื้อคู่อยู่แล้วเนาะเฮาก็แค่ทำหน้าที่ให้เพิ่นนี่นำเพิ่นสองคนนี่ให้มาพ้อกันไวขึ้นว่าซั่นซะโดยก่อนที่สิไปรับชมรับฟังก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ไว้ก่อนเนาะมีหยังกัดตักเตือนแก้ตักเตือนหรือว่าแนะนำสาวเปียงได้หาใดที่มันยังบ่ดีสาวเปียงก็สินำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเก่าอะไรทุกคนเลยโดย <laughs> ปาเดียวเราเข้าไปหาทางสาวโสดเพิ่นเลยเนาะ
เด้อ
สบายดี
เออสบายดี
โดยขออนุญาตถามเด้อชื่อว่าแนวใดอายุได้จักปีละ
เอ้ยน้อยสี่สิบเจ็ดปี
โดยคือทางเฮาได้ยินว่าแบบเจ้าอยากเปิดใจบ่
แมน
อืมคือปัจจุบันนี่โสดเนาะ
โสด
โสดได้จักปีเลยเอ้ย
ห้าปี
ห้าปีแล้วคืออันสร้างครอบสร้างครัวมานี่จักเทื่อเลย
เทื่อหนึ่ง
เทื่อหนึ่งแล้วอันปะห่างกันเนาะ
อยู่กันบ่ได้ไป
เออโดยคือทางเอื้อยบ่เป็นคนปะเพิ่นนะ
สุคนสุปากันเนี่ยอยู่กันบ่ได้แล้วก็ไปไปไปมัน
เออก็คือบ่ได้มีไผเสียให้ไผเนาะคือมีแต่อยู่กันบ่ได้แล้วก็ต่างคนต่างไปเนาะ
ต่างคนต่างไปเออแมน
โดยได้ลูกได้เต้าอหย่างนำกันเรียบร้อยบ่
ได้สองคน
โดยอยู่นำเอื้อยเบิดเลยบ่หรือว่า
อยู่น้ำข่อยมันเลยแหล้ว
ปันกัน อืมอืมอืมเพิ่นแบบว่าบ่ได้อยากเอาไปเลี้ยงบ่
บ่หาย
เออทางเจ้านี่บ่ให้เนาะอืมอืมอืมโดยคืออดีตอ่ะผัวคนเก่าเอื้อยเนาะเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันนี่บ่
บ่คนทางอื่น
ทางอื่นพุ่น
คนทางใต้
อ๋ออืมอืมหลังจากที่ว่าเลิกลากันไปแล้วก็ผ่านมานี่ก็เคยมีคนเข้ามาโอ้มาลมอยู่บ่
บ่บ่บ่เคยมี
<laughs>
บ่เคยมีแล้วก็บ่เคยสอกับไผ
เออโดยอยู่แต่เฮือนเหมาะแมะนี่บ่
อยู่แต่เฮือนมีบุญกับไปบุญพุ่นแหละ
อืมอืมแต่แบบว่าไปกินเหล้ากินเบียร์หยังนำหมู่นี่บ่ได้ไปเนาะ
บ่ บ่ไปคันกินเฮือนนี่กิน
อืมอืมคือดนๆสางสรรกับหมู่นี่แม่นกินอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่าให้ไปเรื่อยนี่ก็บ่ไป
อืมบ่ไปจักเทื่อ
อืมอืมแต่ว่าเพิ่นนี่เป็นคนแบบค่อนข้างว่างามเนาะเพิ่นรักษา
อืม
ตนเอง โดยหากกระแปะอยู่ยังบ่มีคนที่แบบว่าเขามาโอบมาลมเนาะ
หาวัดวัดไหนตัวละมัดเฮ็ดบุญดีได้เงินอยู่
ทั้งๆที่มันก็หลายปีแล้ว หรือว่าเฮาแบบเฮาเลือกเหรอ
บ่
เฮา
นายวัด
เลือกดอก
เดือนหนึ่งสองสามหมื่น
แต่ข้อยบ่ได้สอกับไผ
บ่ได้เลือก อืมอืมอืม ลูกเจ้านี่เข้าโรงเรียนเบิดบ่
เข้าโรงเรียนมสาม
โดยคือทาง
ยังก็ดูไปนะแต่ละมือบ่ได้อยู่
อันเอื้อยนี่เฮ็ดอาชีพหยังซะ
ซาวนาเฮานี่แหละค่ะบ่ได้เฮ็ดนานาก็เขาเฮ็ด
ดินน้ำทางก็ถ่ายเอาเบิดละหูเว้าเบิดนับแต่รถสิบล้อ
อืม คือแบบว่าได้เงินได้คำส่งลูกเรียนอะนะ
รถสิบล้อคันไปแก่มาอึเด้อมาแต่ปากเซ่เด้อพี่น้องเด้
ขายไปนำนี้นะฮะปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เ
อ ใคร
โอ
ลี้ยงหมูขาย
อยากชื่อน้ำเมื่อต้ลาดพี่น้องมันไปทั้งพุทธถามเจ้าของ
เออเออเออ
เอ้ยน้องลูกหลานให้นำ
โอ้โดย
ไปเห็นมีบ้านทางโม่มึงจะตีกูแล้วมึงกูสิสัมภาษณ์ตอนนี้ก็คือมีบ้านรถหรอก
คือไหหน้าตะกร้าอิหยังก็มีเรียบร้อยเนาะ
นี่
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด
สัมภาษณ์พระมาแล้ว
เออ
ลูกชายกับลูกสาวบ่ลูกนะ
เดชกกจิกนี่กกจิกใครเคยเห็นนี่
แม่น
เพิ่นได้จักปีนะซะ
อืม อยากเบิ่งคลิปมันก็มีคลิปกูไม่ของตอง
ลูกสาวได้สิบสามปีแล้วนะ
อ๋อ โดยโดย ก็คือ เปิดใจมานี่ก็ได้ตั้งสเปคไว้อยู่บ่อยาก
บ่ยังบ่ได้ตั้งแล้ว
<laughs> แบบใดก็ได้เนาะ
อืม
อืมอายุได้ซะเอ้ย
สี่สิบขึ้นหมดแล้ว
โอ้ได้แล้วคนมันเฒ่านี่ตีไปเลย
เอาสี่สิบปีขึ้นไป
อืม
อืมโดยโดย
เอาต้องกุ้มบ่ได้ไหนต้องสเปคดีแล้วจะเอา
เพราะว่า อยากได้คนที่แบบว่ามีนิสัยเป็นผู้ใหญ่บ่
ว่าเฒ่ากาเห็นว่าต้องเป็นชนเป็นชาติก็โห
หรือว่าใดๆคือต้องแบบเน้นหนัก
โอ้
อันอายุใหญ่กว่านะ
ได้อยู่ดอกบัดนั้นก็ได้ไปชัดแล้ว
อายุใหญ่กว่าข่อยแล้วเนาะ
โดยแบบว่าสามสิบอิหยังขึ้นไปนี่บ่ได้บ่
อำเภออากาศคืออากาศอำเภอบ่ได้แล้ว
คือคนอายุสามสิบขึ้นนี่นะ
ยังหนุ่มกี้คือชัมชู
ได้อยู่
อืมได้อยู่เนาะ
นี่เฉยโย
เออคันผู้มันเป็นตาเบิ่งกันนั่นแหละเห็นผู้ใด
มาแต่ใกล้ผู้ยิ่งปังปังปังเลยเลย
เออ
เบิ่งเอาเอง
โดยโดย
เดี๋ยวนี้จะใกล้กับฮอตบตีเขาอยู่เอาซ้ำคือ
ก็คือน้อยกว่าก็สามารถร่มได้เนาะขอเพียงแต่ว่าเพิ่นร่มแล้วเขาอกเข้าใจกันเนาะ
เขาได้อ่อยเอาคือจักกระชวนนี่คอยอ่อยหมอกองมาห้อง
เออเบิ่งกันไป
โอเคคือทางรูปร่างหน้าตานี่เพิ่นก็บ่ได้โฟกัสและก็เรื่องอายุนี่ก็ขอสามสิบปีขึ้นไปก็ได้ขอเพียงแต่ว่าเพิ่นมีนิสัยเป็นผู้ใหญ่เนาะ
แม่น
อืมอืมอืม คือทางเฮือนทางซานเอื้อยนี่อยู่นำกันสามคนนี่บ่ กับลูกและก็เจ้านี้
สมมติหายากคือว่าทองปุ่มแล้ว
แม่นน่ะ
อืม
ว่าขี้โมกขี้คุยเขา
อยู่กันมาอั่น
เด็กกันไปพักดีปึ๊กใส่แล่นโลด
กับลูกนี่ก็ตามลำพังเนาะเหงาอยู่บ่รู้สึกเหงาอยู่บ่ล่ะ
บ่แล่นก็บ่ได้ให้ก็มันคนง่ายๆให้ก็ยัง
บ่ บ่
บ่เหงา
เว้าอยู่ได้มีเงินแหละผู้เช้ามัก
เหงาได้
อืมอืม
บ่มีเงินซอยเอา
บ่เหงาบ่โศกแนวนี้แหละ
จกเงินเอาคือเป็นเรื่อง
โดย
การท่อมชมกับมันได้เงินน้ำเลี้ยงกูกูเลยไปนะแม่บอก
ก็คือมามื้อนี้เนาะพร้อมคือว่าพร้อมสิเริ่มต้นชีวิตใหม่บ่
อืม
อืมอืมอืมถ้าว่าแต่งดองกันเนาะ คือเว้าแล้วเฮาก็โอ้ลมกันหั้นแหละวันนี้คือเว้าเรื่องอนาคตถ้าว่าแต่งดอกแต่งดองกันนี่ก็คืออยากให้เขามาอยู่นำบ่หรือว่า
ตลอดก็บ่ได้เขาว่า ขอโทษน้ำนอง
แนวใด
มาอยู่นำเนี่ยนะ
น้ำนงเว้าคือบ่ห้านบ่ดอกกินแต่ข้าวเด้าแต่ฮีจะเฮ็ดที่นะ
อืมอืมอืม ถ้าว่าไปอยู่นำเพิ่นนี่ก็คือบ่สะดวกบ่
บ่แล้วบ่อยู่ดอกนั่นน่ะปะลูกปะเต้าเลย
อืมโดย
ข้าวลูกหาเงินไปแล้วแม่
ก็คือเพิ่นมาอยู่นำนี่ก็อยู่ได้เนาะบ่ได้แม่นมูลแบบว่ามูลผัวบ่
ตรวจ หม้อ
บ่เด้มูลข่อยเองมูลพ่อมูลแม่
อืมอืมอืม
หาบ่มักโตได้การโรงเรียนนี่คือมาซื้อ
เพราะว่าบางเคสนี่ก็เจ้าอยู่มูลผัวได้แบบว่า
สามแสน
คน
บ่ได้สัมผัสไผอัน
สิว่าในผัวใหม่นี่มาอยู่บ่ได้
ขายตลาดน้อย
แบบซี้นะ
แม่นเออ
โบกมัน
บ่มูลข่อยเอง
คำมาแล้วสองแสนแปดสามแสนปลาย
โอ้อันนี้ก็คืออยู่ได้เนาะ
อยู่ได้คะแนน
มันกูมือกูมือสิบมือสามล้านเดือน
แล้วแต่ข่อยเบิ่ง
อืม
หนึ่งสามล้านสี่ล้าน
เออ
<laughs> คันผ่านน่ะก็อยู่ได้เนาะ
เดือน
เออคันว่าข่อยเบิ่งผ่านแล้วก็อยู่ได้
เขาอยู่หมอได้ก็ได้
<laughs> โดย
เรือกับมือให้ลูก
ก็คือต้องร่วมกันก่อนเนาะ
อืมบ่แม่นว่า สิอารมณ์พุ่มพั่ว
<laughs> โดย สมมติว่าผู้บ่าวอยากทักมาเล่นนำเด้ซะเพิ่นแบบว่าสิติดต่อทางใดได้แหน่เนี่ย
นี่ติดต่อทางเฟซ
มาตายครับแต่บ้านใต้ทุกไปแล้วแค่ไว้เมา
จะมีเฟซบ่
อืม
อ่ะเดี๋ยวขอเบิ่งหน้าตา Facebook เพิ่นก่อนเนาะ
นักกระเทาะน้องให้
เผื่อว่าเอฟ ซี ของสาวเปียงอยากทักหาเพิ่นเนาะ
ทาง
คนที่ฮักมักนี่ก็มีหลายเนาะเพราะว่าเขาแต่ละคนนี่ก็มักบ่คือกัน บางคนก็รุ่นน้อย บางคนก็รุ่นใหญ่อะไรทุกคนเลยก็สามารถทักแชทมาโอบมาลมกับเอื้อยเพิ่นได้เนาะถ้าว่า
เขาไทยคนนึงกูให้ห้าชิปคนไปตลาดเยี่ยว
ถึกอกถึกใจ
ปั๊บเลย
ข่อยมันช้ำได้เลยนี่นะ
โดย นี่ก็รูปห่างหน้าตา Facebook เพิ่นเนาะชื่อว่าน้อยน้อย
โอ้นี่
โอเคเนาะก็คือทางเพิ่นก็พร้อมแจกเพิ่นว่าเนาะคือแบบว่าอยากโอ้อยากลมหั่นแหละเนาะ
แม่น
เอ้ยกับพ่อเอาไปเรียกอยู่ดอก
อืม
อยากเห็นหน้าเห็นตาก็แล้วเนาะ
น้อยชื่อก็น้อยโตก็น้อยกินก็บ่ได้
บ่เห็นหน้ากันเลย
<laughs> โดยถ้าว่า
จักสิมาได้จังได
ตาข้างๆผมเป็นตาไทยได้ท้องเด้าไปไง
อืมอืม จำกัดอยู่บ่แบบประเทศนี่นะ
ได้เอาบ่ได้
บ่จำกัดประเทศ
หนุ่มๆนี่ ประเทศใดก็ได้เนาะ
ได้
บ่มีแบบพิเศษในใจนี่ก็บ่ได้มี
มันนะอย่าโฆษณาว่าเชียว
<laughs>
ไปกินดอกหรือว่าได้
พิเศษในใจนะอันเป็น
ตกท้องเป็นของเฮาตกตารางเป็นของมาเบิ่งมัน
หนุ่มไทยบ่หรือว่า
หนุ่มไทยหนุ่ม
ดอกอยู่คุยแมงวันก็มาตอมดอก
เมกาพวกก็ได้
ไม่กินบ่แซ่บบ่ว่า
อืมมักเนาะอันนั้นคือมัก
อืมมักทางไกลพวก
โดย ก็คือทางไกลนี่ก็แบบว่าแล้วก็เห็นเนาะเห็นเรื่อยแล้ว
อืม
ก็เว่าแต่ว่าเขาดีใจบัดโคบัดเค้กก็เอาแถวกระเชกน้องดอนโจมนึกไทยเลย
ประมาณนี้ คืออัน มื้อนี้นะอยู่เฮือนคนเดียวบ่
โจมบ่ได้
อยู่คนเดียวแล้วมันเนี่ยลูกสาวไปโรงเรียนยังบ่มา
อืมลูกสาวกับลูกชายเนาะ
ลูกชายพุ่นได้อยู่ภาคใต้พุ่นได้
อ้าวเพิ่นได้จักปีแล้วนะ
โอ้สาวก็เป็นสิบ เจ็ดสิบแปดปีเลย
อ๋อเป็นบ่าวเลยเนาะ
จนสร้างครอบครัวได้ลูกแล้ว
โอ้ อืมอืมอืม <laughs> ก็คือปัจจุบันนี่อยู่กับลูกสาวเลยแสดงว่า
แม่นอยู่กับลูกสาวสองคนเลยนี่นะ
อืมแฮงเงียบเลยเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ก็ปลูกผักปลูกหญ้าขายแบบสิบ่
แม่นเออฝนตกมันตะดับหมดพักนะ
เออเออ
ก็เลยบ่ได้เงินขายผักเดี๋ยวนี้นะ
โดยกระทั่งเฮือนทางซานเจ้านี่ก็แบบฐานะประมาณไหนเนี่ยปานกลางบ่หรือว่าทุกข์ยากหรือว่าร่ำรวย
บ่ได้ร่ำรวยดอกพอปานกลาง
อ๋อพออยู่พอกิน
อืมคือข่อยเว้า
<laughs> โดย แต่ก็คือสิ่งที่ขาดเดี๋ยวนี้ก็มีแบบประมาณใดเนี่ย
เนี่ย ประมาณ อยาก
ขาดแต่คู่บ่หรือว่าใด
ขาดคู่ขาดเงินขาดคำนี่แล้วอยากได้คู่มาหาเงินหาคำซอยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหำเฮียนนี่แล้ว
อืมอืม โดยโดย ก็คือประมาณนั้นเนาะ
เออบ่ต้องการอิหยังวัดอิหยังหลายดอกอยากได้คนหาเงินหาคำช่วยให้ลูกหำลูกเฮียน
อืม อืมอืมอืมถึงว่าสมมติว่าเพิ่นบ่รวยแต่ว่าเพิ่นจักรู้จักทำมาหากินก็เอาเนาะ
อืม
อืมแบบว่าหักครอบหักครัวนั่นแหละเออ
เออ
มีหยังก็หามาให้เมียให้ลูกประมาณนี้อืมอืมอืม โดย <laughs> คือยันว่าแบ่งอ่ะ
แบ่งส่วนแบ่งปัน
ยัน บ่บ่เนาะ <laughs> คือได้เบิดเพิ่นว่า เอื้อยเพิ่นก็สิเป็นคนแบบตรงๆเนี่ยเนาะทุกคน อ่าสิว่าไง เว้าอันตรงไปก็ตรงมาแหละทุกคนก็คือเพิ่นก็บ่ได้อ้อมค้อม
อืมเราตรงไปตรงมานี่นะ
แม่น เพราะว่ามันก็ หลายรูปแบบหั้นแหละเนาะ <laughs> โดย ทางเอื้อยเพิ่น
บัดเขามาคุ้งตัวแล้วก็บ่ได้คือเว้าดอก
อืมอืม คือถ้าสมมุติคนอยู่ใกล้อยู่หยังนี่แบบเพิ่นอยากมา โอ้มาลมอยากมาเล่นนำนี่ก็ได้อยู่บ่
ได้
เออ ยินดีต้อนรับเนาะ
อืมยินดีต้อนรับเสมอ
โดยโดย <laughs> ก็คือมื้อนี้นั่น อันว่าบ่ได้ไปทางใดแล้วก็ เวียกเฮือนเวียกซ่านนี่ก็สมมุติเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำนี่ก็แบบตรงเวลาเวลาอยู่บ่อยู่สองคนนี่
ตรงเวลาละเอออยู่สองคนตรงๆแล้วลูกไปโรงเรียนลูกมาแต่โรงเรียน
เออเฮ็ดเพื่อลูกเนาะก็คือแบบเฮานี่ก็กินยามใดก็ได้ว่าซั่นซะ
ได้คือข่อยนี่กินเฮือนเอื้อเฮือนน้องก็ได้เฮือนหมู่เฮือนคู่ก็ได้ข่อยเนี่ยให้ตรงเวลากับลูกนั่นแหละ
อืม เออ โอ้อืมอืมเพราะว่าเรามีลูกเนาะ มันก็ต้องสมมุติแต่เช้าก็ต้องเตรียมข้าวเตรียมน้ำให้เพิ่นว่าซั่นซะ
แม่นแหละลูกสิไปโรงเรียนยามมื้อเช้า
อืมอืมอืมก็คือฐานะครอบครัวเพิ่นนี่ก็ปานกลางเดินจะเบิดเลยบ่นี่
เดินเขาแล้วเขา
อันอ้อมเบิดนี่ เอออืมขาดแต่คน มาสร้างมาสาเนาะ
แม่นนั่งเดินเฮือนลูกชายเขาเนี่ยกำลังสร้าง
อืมอันนั้นบ่อันเฮือนนั่นบ่
อืม
อืมจังไดสิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่าเฮือนเพิ่นนี่ก็กว้างเลยทุกคนเลย ก็ค่อนข้างว่าฐานะก็ ค่อนข้างว่ามีฐานะแหละปานกลางทุกคนก็บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากดอก
ปานกลางก็บ่เว้าดอกว่าเลิศเลอก็ได้เออว่าทุกข์กันหาข้อกินก็บ่ว่าเนาะ
แม่ <laughs> แม่นเลย
เฮาบ่ได้ขอก็สิไปเว้าตัวเองเหรอแล้วค่อยเว้าตรงโลดก่อนนะ
อืมเราก็เว้าตามความจริงเนาะ
เออ
แม่นแหละ
หอยก็กินชมหอยคือเพิ่นว่าแหละ
อืมอืมอืมแม่นความเจ้าอันนี้ค่ะ
เฮ็ดคือว่าว่าหาพวกเฮาขี้ลายอยากได้งามจังนั้นก็บ่ได้แล้ว
<laughs>
ขี้ลายลุกเฮาไปเฮาก็บ่มักคือว่าแล้วเนาะ
เออ <laughs> ก็ต้องเลือกเบิ่งก่อนเนาะ
อืมเพราะเพราะสำคัญนี่แหละ
เออเออเออ โดยโดย <laughs> ขี้ไล่ลายก็ย่านว่า ไปกันบ่ได้เพิ่นว่าเบิ่งกันก่อนเพิ่นว่า <laughs> โดยเพื่อนชาตินี่ก็มีแบบมีสัตว์มีหยังนี่บ่แบบเฮาเลี้ยงนี่นะ
มีงัวก็มี
งัวหลายบ่งัวเจ้า
หมูก็มีบ่งัวก็สองโต
อ๋องัวสองตัวกับเลี้ยงหมูเนาะ
เออ หมูก็เลี้ยงเป็ดก็เลี้ยงไก่ก็เลี้ยงก็มีอยู่
อืม ดูมันเติบเพิ่นนี่ก็
ยากแต่บ่มีเงินนี่นะยังวะขาด ขาดแห้งก็บ่เป็นเงินเด้อ
<laughs> โดย เพราะว่าเจ้านี่ก็แบบเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแนวอื่นเสริมบ่นอกจากว่าปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์แล้วก็
บ่ได้ไปทำงานอีหยัง
อืม แต่ว่าอ่านออกเขียนได้เนาะ
เออปะปูปลาป้าคือเพิ่นว่าแหละ
อืมเพราะว่าตั้งแต่ข้าวตะกี้พุ่นบ่
แม่นข้ามไปที่บ่แล้วปะปูปลาป้า
โดย อืมบ่ถ้าว่าถ้าอ่านบ่เป็นนี่เราก็สิได้บอก เอฟ ซี เราเด้ แบบว่าเวลาเพิ่นทักมาให้เพิ่นโทรมาโดยตรงบ่ก็ให้เพิ่นอัดเสียงมาหั้นเด้
เอออัดเสียงมาก็ได้โทรมาอย่าบ่ให้อันแชตให้สัตว์นะ
อืม อืม
ข้อยบ่เป็นลิ้น
โดยโดยเนาะเพราะว่าเราสิได้บอกเพิ่นจักหน่อยเพิ่นแชตมาเพิ่นว่า ทางอันนี้อ่านเพิ่นบ่ตอบเอ้าแล้วเพิ่นเป็นแนวใดคือว่าขี้คุยโน่นนี่นั่นเด้
เออ บ่ต้องแชตดอกเฒ่าหรือหนุ่มก็บ่ติ
อืม โดย
เบิ่งเอาเอง มักจั่งเอา
แม่นแหละ อืมอืมแต่ว่าขอหนุ่มที่พร้อมที่สิมาอยู่เคียงข้างอยู่
แม่น
เฮือนอยู่ซานนำเนาะเพราะว่าไปบ่ได้เพิ่นว่า <laughs> ถ้าเที่ยวไปเที่ยวมาไปหลิ้นบ้านเพิ่นแหน่มาพี่แหน่นี่ก็ไปได้เนาะ
ได้
โดยแต่ว่าอยากให้มาสร้างมาสาอยู่พี่หลายกว่า
เออ แม่น
อืมอืมก็โอเคเนาะถูกกันก็มีก็มีแต่เท่านั้นแหละทุกคนเลยเราก็ได้ถามเรื่องราวอิหยังต่างๆให้ทุกคนเบิดแล้ว ก็คือเราก็สิได้จบคลิปไว้เท่านี้เนาะก็ทางสาวเปียงกับเอื้อยหยังก็
เอ้ยน้อย
เอื้อยน้อยก็สิได้ขอตัวลาเนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเอื้อยน้อย
อ่าสบายดีเออ
โอเคเนาะทุกคนทางสาวเปียงก็ได้โอได้ลมกับเอื้อยเพิ่นก็เป็นทีมหอยแล้ว อันนี้ก็เป็นเฮือนซานบ้านซองเพิ่นเนาะฐานะครอบครัวเพิ่นนี่ก็บ่ได้ทุกข์ยากหรือว่าร่ำรวยเนาะทุกคนก็เป็นปานกลางทุกคนเลยพออยู่พอกินเพิ่นว่าอาศัยอยู่ปัจจุบันนี่ก็คืออยู่กับลูกกับเต้าสองคนทุกคนเลยเพราะว่าลูกคนกกเพิ่นนั่นนะได้ออกเฮือนเนาะทุกคนออกเฮือนอ่าไปสั่งไปสากับเมียเพิ่นแล้วอะไรทุกคนเลยโดยทางเฮือนเพิ่นนี่ก็ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอ่ะเลี้ยงงัวประมาณนี้ และก็อาชีพเพิ่นนี่เนี่ยปลูกผักขายทุกคนเลยโดย ก็คือปัจจุบันนี้เพิ่นก็ขาดขาดเสาหลักขาดคนมาอยู่เคียงข้างขาดคนมานำพาเฮ็ดหันเฮ็ดหนีอะไรทุกคนเลย โดย ทางไร่ทางนานี่ก็มีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นว่าก็คือว่าอะไรเนาะลูกชายเพิ่นคนเดียวกับเพิ่นก็ไปสร้างครอบครัวแล้วหั้นนะทุกคนเลยก็เพิ่นก็อาจจะซื้อกินบางทีก็ให้คนเฮ็ดแบบนี้แหละโดยมันก็สิบ่อยากเห็นแน่เนาะทุกคนเฮือนเพิ่นก็เพราะว่ามันมีแต่ต้นไม้ทุกคนเลยเพิ่นปลูกแต่ต้นไม้หลายหลายมึงเลยนี่เพิ่นนี่เป็นคนค่อนข้างว่าดุมันเฮือนซานบ้านช่องก็สิเป็นประมาณนี้แหละทุกคนก็ซานเปียงก็อยากให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะโดยถ้าใครที่แบบว่าหักมักเอื้อยเพิ่นก็ทักแชทมาโอบมาลมกับเพิ่นได้เนาะหากว่าไผที่เขินอายก็สามารถให้สาวเปียงเป็นสะพานหักให้ได้ทุกคนเลยสาวเปียงก็ยินดีเนาะที่ว่าสิเป็นสะพานหักให้ระหว่างคนสองคนอ่าโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้สาวเปียงก็สิได้จบไว้เท่านี้เนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อ